จะพามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดขนมเข่งพี่น้อง ตรุษจีน พนักงานพนักงานเฮ็ดขนม บ่ฮ้อนเด้นี่เครื่องบ่ฮ้อน
มาบอก
บ่
อ๋อ เอาเอาเศร้าเศร้ายัง
ใช่แล้ว เออเติม อันนี้สูตรมะพร้าว
ส่วนมะพร้าวต้องกาด้วยเฮ้ยมันหล่นมานะ
หยิบน้ำมาให้สักขวดนะ
ทางหนึ่งไหลสามโลปั่นไหลสามโล
นี่อันนี้มันเยอะเพราะว่าใส่สูตรข้าวไง
สามโลมะพร้าว
ธรรมดา
แป้งแป้งสามโลน้ำตาลสามโล มียังอีกสามโล
กะทิสามโล
กะทิสามโล อย่างละสามโล
เขาเรียกสูตรเสมอ
สูตรเสมอนะ
เออ สูตรเสมอนี่เท่ากันหมด
แป้งสามโลมะพร้าวสามโลแล้วก็ น้ำตาล จะใส่กระทงสดอันนี้กระทงเฮ็ดเอง
อืมคนทำเอง
บ้านเราทำอะไรก็เรียกกันกินนะ
อืม
อืม
แถวนั้นไม่มีนะ
กระทงเฮ็ดเองนั่นแหละพี่น้อง
ร่วมมือเอง
ก็ห่วงกับติดกับของอยู่ที่
กระทงทำกันเองนะกระทง
กระทงตลาดไทยปีนี้ไทยไม่ได้
ใบตองสดปกปกติใส่ใบตองแห้งเนาะแต่ปีนี้ใส่ใบตองสด
ตลาดไทยมันมาไม่ได้ไง
ใบตองสดมันจะหอมกว่าใบตองแห้ง
โอ้
<laughs> อันนี้คือหยอดน้ำมัน
ใช่
ใช่แล้วอันนี้คือหยอดน้ำมันโอ้ยใส่เยอะๆเนี่ยมันจะบดติดใบตองเนาะทานผู้ส้ม
ใช่แล้ว เออ ได้
ก่อนได้ เดี๋ยวพนักงานทำขนมเข่ง
มีแต่ตัวเล็กๆทั้งนั้นนะพนักงาน
ตัวตัวเล็กๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ม
นู่นน่ะ อ่ะ ถุงนี่อืม
โอ้น้ำเดือดนะ
ที่ไปโน่นอ่ะ อยากเดือดอยากเดือดเดือดไปรด
มันน่าโลกแล้วนะมันเดือดอยู่นะ
นี่ก็เปรียบไปเนาะ
อันนี้คือวิธีหยอดเนาะ
ใช่
เนาะพี่น้องเนาะ
อืม
เดี๋ยวเบิ่งพนักงานหยอดว่า
พนักงานนี่จะเบิ่งหน้าดอก ไม่กินมาลง
ใส่ใส่น้ำมันแล้วก็หยอดแป้งลง มันจะบ่ติดใบตอง มีคนเอิ้นเนี่ย
มีคนเอิญแล้วไป
เนื้อ
อันนี้อันนี้ ขี่เจ็บท้อง อันนี้ขี่เจ็บท้องเด้อมันที่บนกระบอกแล้วมันที่เป็นจังซี่
ปวดฉี่ดิ
อย่าออกอากาศเด้อเสียงบนหนึ่งนี่ ไทยบ้านก็สิบ่หัวอีหยัง จะไทยบ้านก็สิว่าว่ามันไงอันนี้ ต้องหยอดให้เต็มจังซี่
โอ้โหสวยงามมากเลย
เออต้องหยอด
แสดงว่ามีประสบการณ์มาหลายปีแล้วแม่นบ่เนี่ย
อ๋อหลายปีแล้วหลายปีแล้ว
จักปีแล้วเนี่ยห้าปีอะไรบ่
เฮ็ด ได้แล้ว เฮ็ดจน
มีประสบการณ์ในการทำขนมเข่งขายเนี่ยมาห้าปีแล้วว่าซั่น
อ่า
ปีละสองครั้งเนาะ
ปีละสองครั้ง
ศาสตร์จีนกับตรุษจีน
ใช่ โอ้ฮ้อนว่ะ
ฮ้อนว่าซั่นเดี๋ยวจะให้เบิ่งพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่ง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 เอา
กำลังจะเปิดหม้อ
เอา
ป๊าด
เอาเอานี่
มามายืนมายืนมายืนครูได้เร็ว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอาเอา
โอ้โห
นี่นี่คือนึ่งสุกแล้วนะนี่นี่นี่คือน่องหนึ่งสุกแล้วเด้อ
พี่น้อง สวยงามขนาดเด้อ
เอาเอา
ฟูเนาะ
เอาฟูฟูเอา มานี่
อันนี้คือสันที่สองป๊า
อ่าเอา มา
ยังยังกับซาลาเปาเด้อขาวยังกับซาลาเปา
อ่า อ้าว
พี่น้อง
นี่แหละ
ซึ่งหนึ่งในจักกิโลเนี่ยฮะได้สั่งบ่
มันสิซึ่งเครื่องมันสิได้ สามโลเก้าโล
เก้าโลประมาณสิบโลเนาะ
อืม
นี่พี่น้อง ขาว
เอา
พรุ่งนี้
มืออื่น
ขายมื้ออื่นเนาะขายวันจ่าย
ขาย ขายวันจ่ายขายมืออื่น
ขาย
งามงามงามดอกที่เขาเขาจะให้ขนมออกมางาม
อันนี้เฮ็ดแล้ว
สี่โล
อันนี้เฮ็ดแล้วด้วยเนี่ย
สี่โลแปดเพราะว่าอันเนี้ยอันเนี้ยหนึ่งกิโลหักออก
หลายๆถาดหลายๆถาดด้วย
ก็เหลือสามโล
จะมีสองสีเนาะกับ
สองซึ้งอะนะ
แป้งสีดำ
สองชั้นอะ
ตัวนี้สีดำพี่น้อง
ได้สามโลครึ่งเลย
สีดำกับสีขาวแล้วแต่คนชอบ
หมอแป้งนะหนู
สามโลครึ่ง
แป้งกรอบเฮ้ยเพราะว่าเนี้ยตกลงแล้ว
เดี๋ยว อย่าทายหมอนั่นเนี่ยเนี่ยทายแต่ขนมแน่ เดี๋ยวลุงบอกให้ หมอว่าสวยทายขนมแน่
ผู้ใดมา ไม่ยังแปลงเลย
อ่ะ
เอาเบิ่ง
จ้า
หลายๆถาดด้วยนะพี่น้องหลายๆถาด
กินนมจ้า กินนมกินนม มามาชิมเลย
อันนี้ของจะขายมืออื่นพี่น้อง ผักพร้าว เตรียมของไว้ได้ผลไม้เตรียมขายมือพรุ่งนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้เหรอวันนี้
เตรียมพรุ่งนี้
ในโชว์ความสดก่อน
ฮะ
เดี๋ยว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 เอาอะไรมาแกะเลยสิ
ไม่ยังไม่ได้แกะของเนื้อแกะเลยบอกกินทุกอย่างพร้อมบอกกันนะ สับปะรดแอปเปิ้ลสาลี่ข้าวโพดกล้วย
<laughs>
เอามาแกะมาแกะ
หอม
มีทุกอย่างเลยพี่น้องมีทุกอย่างขายมืออื่น
ทับทิม
มื้อนี้ก็ขายถามมีคนซื้อ
แก้วมังกรองุ่น
นี
สับปะรด
่สับปะรดปักนัด
อันนี้คืออิหยังเนี่ยตั้งจุโก้อยู่นี่
กล้วยกล้วย
กล้วย
เอาแอบดูสิ
อ๋ออันนี้คือกล้วย
นี่ไงกล้วย
กล้วยดิบก็ขายได้เด้อ อันนี้ก็กล้วยผลไม้เป็นแพ็คๆหายาง ยังบ่ทันแกะออกถ้าแกะมื้ออื่น จะมีหมูมีไก่มาขาย
โอ้ยแกะไม่ได้ฮอน
สิกถุงเลย
จะให้โชว์ให้เบิ้งสดสด
แก้วมังกร
สดสด
มันยังบ่ทันสุกเลยนะ
ไหลอยู่บ่เนี่ยจะให้เบิ้งเนี่ย
เห็นพี่น้องแก้วมังกร
มุมนี้มุมนี้มาสวย
สวยเห็นบ่สวย มาซื้อได้
นี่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 แอบดูอะแอบ
คือหยังเนี่ย
แอปเปิลแอปเปิล
แอปเปิล
เปิ้ลแดงแดง
แอปเปิล ในกล่องนี่
นี่คืออะไร
สาดี้อันนี้ก็สาดี้ อันนี้องุ่น
โอ้ย
องุ่น อันนี้องุ่นทอน
อันนี้คือหยังวะเนี่ย
อันนี้คือแก้วมังกรอยู่ในรัง
แก้วมังกรอันนี้คือ
อ้าว โชว์
คือหยังวะ
ชมพู่
ชมพู่
ชมพู่ใหญ่ด้วย
โอ้ชมพู่ขายบ่ค่อยได้
นี่ ลูกเบลอเลยค่ะ
มีทุกอย่างมาทีเดียวเลยครบจบที่นี่ที่เดียว มีมีสมนะสมก็มี
มาร้านนี้ร้านเดียวจบครบทุกอย่าง พอนไทยกล้วยนะพอน
ไปแอบเบิ้งอยู่เมื่อกี้เลย
เนี่ย
กล้วยดิบมันนะ
เดี๋ยวก็สุกเมื่อไหร่มันก็สุกเนี่ย
กล้วยนะกล้วยหอม
กล้วยหอมกล้วยหอมกล้วยหอมทองแต่ยังไม่สุกเดี๋ยววันไหว้สุกพอดีแล้วก็อันนี้ทับทิม
หืม
เออองุ่น
ป้าดน่ากินแท้ลองซิมก่อนหมู่ว่า
สวยเอาเบอร์สวยมาเลย
โอ้โห มาที่นี่ได้หมดครบที่เดียว
บ้านโลของเปียยังของเปีย
หืม
ซื้อได้ป่ะเนี่ย หกร้อยบาทแล้วเหรอ